โครงการดิจิทัลวอลเล็ต วันนี้เท่าที่ทราบ เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เนื่องจากว่ามีคนค้าน คนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ค้านไปก่อน บางคนก็ค้านจนลืมไปว่าตัวเองคือส่วนหนึ่งของต้มยำกุ้ง จริงๆแล้วเนี่ย ดิจิทัลวอลเล็ตมีเป็นการยิงนก3ตัวด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเทศเราโตช้ามานาน GDP น้อยกว่าคนอื่นทั้งหมดโดยเฉลี่ย เพราะหนึ่งมันไม่มีเงินในระบบเพียงพอ แบงก์ชาติก็มีหน้าที่ไม่อยากให้แบงก์พาณิชย์เดือดร้อน เพราะว่าถ้าเงินเยอะเดี๋ยวแบงก์พาณิชย์ขาดทุนก็ดูดออก แบงก์พาณิชย์ก็สบายดี ซื้อบอนด์แบงก์ชาติไป จะได้ไม่ต้องปล่อยกู้ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่แน่นอนนี้ปล่อยกู้เดี๋ยวเป็นหนี้เสียทำไง แต่จริงๆแล้วมันควรจะทิ้งเงินไว้ให้กับระบบพาณิชย์สักส่วนหนึ่ง เพื่อให้เขาใช้ความพยายามในการไปช่วยเหลือ SME ไปช่วยเหลือนักธุรกิจ แต่ตรงนี้ก็ความพอดีต้องหาความพอดี ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ดูด แต่ว่าต้องมีความพอดีว่าให้แบงก์พาณิชย์ได้ทำงานได้ใช้ความพยายามในการช่วยเศรษฐกิจบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นพอมองเห็นว่าเงินมันไม่พอ รัฐบาลก็จึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ทีนี้กระตุ้นเนี่ยทำไมถึงใช้ดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่เป็นเงินสด แต่วันนี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจริงๆแล้วข้างหลังบ้านเนี่ยคือระบบบล็อกเชนซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้ เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ดิจิทัลวอลเล็ตอันที่สองก็คือว่าอยากให้คนไทยถึงรากหญ้าเลยได้เรียนรู้เทคโนโลยี ซึ่งมันไม่ยาก วันนี้ชาวนาไม่เคยไม่เรียนหนังสือเลยนะ ใช้ Facebook ก็เป็น ใช้ไลน์ก็ได้ มันก็เหมือนกันอีกหน่อยเรียนรู้เดี๋ยวก็ดิจิทัลวอลเล็ตก็เข้าใจ และอันที่สามพอเขาเรียนรู้แล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเรียนรู้แล้วมันจะต้องใช้ต่อไป อันที่สามก็คือในข้างหน้า เราจะได้ทั้ง Digital ID เราจะได้ทั้ง Super App เพื่อให้คนเข้าไป One Sign On เนี่ยใช้กับทุกบริการของภาครัฐได้หมด แล้วก็อีกหน่อย รัฐก็อาจจะออกบอนด์ขายประชาชนรายย่อย ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเขาสามารถเอาบอนด์ไปใช้เป็นเงินเหมือนเงินสดได้ ถ้าไม่ใช้ก็มีดอกเบี้ย เพราะได้ดอกเบี้ยจากบอนด์ถ้าใช้ก็ใช้ไปหักไป นี่คือสิ่งที่เราหวังว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่วันนี้เมื่อมาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย มีการค้านมีความไม่เข้าใจ แล้วก็ตั้งงบกลางปีออกมาของปี 67 ซึ่งต้องใช้ภายในกันยา 67 ทางคณะกรรมการเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เขาจะเอา 120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้าน เป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน5แสนคน แล้วก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก 1 ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน5แสนคน แจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้าน ทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม 2ซ้ำกับผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่า คนพิการหรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้จ่ายต่อให้กับกลุ่มที่คนลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำ การใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นมาได้ไหมได้ แต่ไม่แม่นยำบางคนก็เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้ บางคนเอาไปจ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร อันไหนถ้าทันระบบทันก็ทำด้วยดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ อันนี้ที่สิ่งที่กำลังจะทำกันนะครับ